สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีโอกาสผ่านมาเจอกับร้าน Wat Cafe นะคะ ชุดรถพ่วงข้างนะคะ พิกัดก็นี่เลยค่ะ สาขาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นะคะ วันนี้เรามาเจอนะคะ พี่ออสอยู่ที่ซอยอ่าข้างกับคลังเซเว่นนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นอ่าเส้นทางหลักทางผ่านนะคะ ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีค่ะ แล้วก็ขายดีมากด้วยนะคะ มาเจอกับพี่ออสสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
พี่ออสจอดที่ไหนบ้างคะตอนนี้
มีวัดของสะอาดก่อนที่จะมาที่นี่นะครับก็ขายออกมาเรื่อยแล้วก็มาจอดจุดนี้
ค่ะ
ที่แล้วก็อืม
ที่อ่าคลังสินค้าเซเว่นนะคะ
คลังเซ
คลังใหญ่เนาะ
ใช่ใช่คลังสินค้าเซเว่น
ได้ออกไปข้างหน้าบ้างไหมคะ
เคยเคยออกไปจอดอยู่ได้สองวันอยู่ไม่ได้ฝุ่นมันเยอะ
อ๋อ ฝุ่นมันเยอะ
เลยกลับมานี่
ก็เลยมาจอดที่ข้างคลังนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าลูกค้าเขาอยากจะมาอุดหนุนโซนใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้พี่ออสช่วยฝากร้านหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากรถพ่วงข้าง Wat Cafe อยู่ ข้างๆคลังสินค้าเซเว่นนะครับ จอดอยู่ประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงเที่ยงยันบ่ายสาม แล้วก็ กลับไปก็ไป วัดของสะอาด ไปวนอยู่วัดของสะอาดนะครับเจอก็โบกไม้โบกมือ <laughs> เรียกกัน
ค่ะ <laughs> โจโจก็โบกไม้โบกมือได้นะคะหรือโทรสั่งก็ได้เนาะ
<laughs> ครับครับครับ ใช่ใช่ครับ เบอร์ก็มี
ค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เจอรถคันนี้ที่ไหนก็อย่าลืมค่ะ แวะอุดหนุนได้เลย อร่อยเข้มข้นสูตรวัดคาเฟ่แน่นอนค่ะ
ครับ ขายมาเรื่อยๆขายมามาก็สายๆก็มาจอดตรงนี้
อืม ก็คือเริ่มออกจากบ้านมาตั้งแต่แปดโมงเช้า แล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆเลย
เพราะมันออกสายไงเพราะมันต้องไปส่งลูกเลยไปโรงเรียนถ้าออกแต่เช้ามันจะได้เยอะกว่านี้
อืมค่ะ ถ้าออกแต่เช้าจะได้เยอะกว่านี้ เคยออกเช้าบ้างไหมคะ
ใช่ครับ มันไม่มีเวลาออก
<laughs> ไม่มีเวลาออก เอ่อ ที่พี่ออสตั้งแต่เปิดมา เราก็เพิ่งเปิดกันเนาะ เมื่อ เมื่อช่วงต้นเดือน แล้วก็ อ่า ยอดขายเป็นไงบ้างคะพี่
ก็มีวันวันแรกๆก็ ตกหกเจ็ดสิบแก้วประมาณนี้
โอ้ หกสิบเจ็ดสิบแก้ว เอ๊ะ
ช่วงวันสองสามวันแรกนะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มาก็เบาลงเบาลงก็ ตอนนี้ก็ประมาณสักห้าสิบหกสิบแก้ว
อืม ห้าสิบหกสิบ ก็คือยอดขายก็อยู่ที่ประมาณ
ก็
อ่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ได้ถึงร้อยบ้างยังคะ
ไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเนาะ
ยังยัง
ถ้าปรับ ปรับเวลาเพราะว่าถ้าพูดถึงสิบ
เพราะเวลาเรา
โมงถึงสิบ
ใช่
สิบ โมงถึง สี่ โมงเย็น ผลว่าเวลาขายเรายังน้อยอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บช่วงเย็นหน่อย
ใช่ใช่เวลาน้อย
หรือว่าช่วงเช้าได้หน่อยก็น่าจะได้เยอะขึ้น
ใช่ ใช่ ถ้าถ้าออกเช้าเข้ามืดเนี่ยน่าจะได้เยอะ
อืม
ครับตอนนี้มันเวลามันไม่ค่อยจะมี
เวลาเราไม่ค่อยมี ก็อย่างอื่นด้วย
ต้อง
แต่ฝนว่าถ้าขายแบบเนี้ย
ส่งลูก
โอ้โฮ สิบ ประมาณ สิบ โมงถึง สี่ โมงได้ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นี่ก็ถือโอเคอยู่นะคะ
เราก็พอได้ครับ
ก็ถือว่าพอขายได้อยู่
บางวันก็ ห้าสิบแก้วบางวันประมาณนี้นะ
อืม บางวันก็ ห้าสิบ แก้ว เราไม่ต้องเช่าที่ไม่ต้องอะไรด้วยแหละ
ใช่
ฝนว่ามันก็ ก็ก็เหมาะอยู่
ใช่ ได้ครับพอได้
ชงคล่องแล้วใช่ไหมคะ?
ก็ <laughs>
<laughs>
ก็ได้ครับได้ได้
ก็ ก็ก็ได้อยู่
ได้
แล้วก็ทีเนี้ยคือแบบด้วย ด้วยความ อ่า ภาพจำ หมายถึงว่ารถพ่วงข้าง รถซาเล้ง ไม่มีเมนูแบบแปลก ๆ แต่ว่าวัดคาเฟเรา เมื่อกี้ฝนเห็นขายโกโก้ภูเขาไฟ
นี่นี่ ใช่ใช่
อา ใส่แก้วยีราฟ ใส่วิปครีม แบบเนี้ยค่ะ
ขายดีขายดี
ขายดีใช่ไหมคะ ลูกค้าชอบ
ชอบชอบเขาเขาบอกอร่อย
อุ๊ยถ้ามีปั่นด้วยนี่สวยมากเลยนะคะ <chuckles>
เขามาถามจังแล้วมีปั่นไหมไฟเรายังยังตอนนี้ยังยังไม่มีไฟ
อืม ยังไม่มีไฟ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักหน่อยกันเดี๋ยวจะไปซื้อแบตซื้ออะไรมาต่อ
อ๋อซื้อแบตก็ปั่นได้ใช่ไหมคะ
ได้
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาแบบว่ามาอุดหนุนพี่อ๊อดเนี่ย จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ไหนมั่งคะ?
กลุ่มพวกขนส่งตามโรงงานแล้วก็เราเข้าตามโรงงาน
อ๋อ ค่ะ
อ่าเข้าโรงงานตามหมู่บ้านอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นพนักงานเซเว่นพนักงาน
ได้ อืมเป็นพนักงานเซเว่น ได้ลูกค้าประจำบ้างยังคะ
ได้ได้แล้ว
ได้ลูกค้าประจำแล้วเนาะ
ได้หลายคนแล้วครับ
โอ้ ได้หลายคนเลย ก็ถือว่าโอเค ถุงกับแก้วอันไหนออกดีกว่ากันนะคะพี่อ๊อด
ส่วนมากจะเป็นแก้วยี่สิบเอ้ยยี่สิบห้า
อ๋อ แก้ว ยี่สิบห้า บาท
ครับ
ขายดีกว่าใช่ไหมคะ
ขายดีกว่า ก็ได้มาเยอะไง <laughs> ที่ได้
<laughs> ได้มาเยอะเลย ก็ถือว่าโอเค
ครับ ถุงก็ไม่เท่าไหร่ถุงก็ได้ได้พอได้
เดี๋ยวนี้คนก็กินแก้วกันเยอะนะคะไปตามยุคสมัยกินง่าย
ครับแก้ว
ๆ นะคะ ร้านวัดคาเฟ่ค่ะ อยู่ที่ ซอยข้างกับคลังสินค้าเซเว่นนะคะ สาขาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ พ่อค้าก็กำลังชงเลย นี่นะคะ น่าทานมากๆนะคะ แล้ว ก็สำหรับใครนะคะที่ผ่านมานะคะเส้นลาดหลุมแก้วนะคะซอย อ่าข้างคลังสินค้านะคะเซเว่นก็ลองเข้ามาได้เลยค่ะ
ได้แล้วครับ บาท เจ็ดสิบ ได้แล้วขอบคุณครับ
แล้วก็ลูกค้าที่แบบจอดแวะซื้อเหมือนเมื่อกี้ที่ฝนมาเห็นมีสองคนสามคนนั่นคือเขาซื้อประจำหรือว่า
ไปเลย ซื้อซื้อประจำคนเมื่อกี้นี่ซื้อประจำนะ
อ๋อพี่ผู้หญิงเมื่อกี้ก็คือซื้อประจำ
ผู้หญิง ผู้ชายช่วงเช้าเช้าอ่ะประมาณสักเก้าสิบโมงอ่ะ
ค่ะ
ก็จะมาซื้อกัน
อ๋อเก้าโมงสิบโมงเดี๋ยวพอเริ่มแบบวิ่งประจำประจำคนเห็นบ่อยๆอันนี้น่าจะได้ลูกค้ามากขึ้นอยู่นะฝนว่า
ขายได้ ใช่ใช่ คือถ้า ลูกไปโรงเรียนได้อะไรได้เราก็จะเข้าตลาดนัด ที่วัดคลองตอนเช้าเราจะออกได้แต่เช้าเช้าเงี้ยเราจะได้หลายแก้วขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ เราจะได้หลายแก้วขึ้นใช่ค่ะเรามีเวลามากขึ้นก็ยอดขายเราก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันแหละเนาะ
เพิ่มขึ้น ใช่ใช่ ครับใช่ครับ
ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าจอดจุดหลักๆจอดที่ไหนบ้างนะคะ
ก็ไปเรื่อยๆ มีจอดอยู่ วัดวัดคลองสะอาดก็จอดพักนึงแล้วก็วิ่งวนวนแล้วก็มาจอดนี่
อืม วนมาจอดนี่
ขากลับก็ขายไปเรื่อย
ขากลับก็ขายไปเรื่อยใครโบกก็จอดไปเรื่อย <laughs> ยิ่งเราเป็นรถพ่วงยิ่งมีจุดจอดเยอะจุดประจำเราเยอะเราก็ยิ่งได้ลูกค้ากลุ่มใหญ่กว่า
<laughs> ใช่ครับใช่ ได้ครับใช่
อยู่กับที่เนาะ
ครับ
ค่ะก็ถือว่าว่าเยอะขึ้น